โยสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ Hopper Blog Channel นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตีลังกานั้นอันตรายจริงหรือไม่นะครับผม วันนี้เป็นหัวข้อสั้นๆเราจะไม่สาธยายให้มันยาวเนาะมาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าทำไมการตีลังกานั้นมันถึงอันตรายเนาะเมื่อเทียบกับพวกกีฬาพื้นฐานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะครับหรือว่าบาสเกตบอลอะไรพวกนี้เนี่ยถามว่ามันมีอันตรายไหมมีนะครับผมแต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของความอันตรายกันจริงๆจังๆเนี่ย Gymnastics ฟรีรันนิ่ง B-boy หรือว่า TRICKING นะครับจัดอยู่ในประเภทของกีฬา extreme เนาะมันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างใช้ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ใช้การฝึกฝนค่อนข้างที่จะหนักดังนั้นมันจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่ไม่ได้มีใจรักจริงๆหรือว่าไม่ได้มีความอดทนในการฝึกจริงๆจังๆเนาะแล้วถามว่ามันอันตรายไหมสำหรับคนที่เขาเล่นเป็นอยู่แล้วหรือว่าฝึกเป็นอยู่แล้วมันก็อันตรายนะครับแต่มันจะอันตรายน้อยกว่าพวกที่ยังมือใหม่อยู่นะครับผมและมันจะอันตรายมากๆสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยแล้วอยากจะทำท่ายากๆนะฮะซึ่งตรงนี้แหละมันคือจุดที่สร้างความแตกต่างระหว่าง Pro Tricker กับ Beginner นะครับหรือว่ามือใหม่นั่นเองนะฮะคือความอันตรายเนี่ยจะเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้จนถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าคุณเป็นโปรก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นคนที่เก่งจนที่ไม่สามารถหมายถึงว่าไม่สามารถเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นที่ว่าเสียชีวิตหรือตายได้นะครับคือมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับถ้าเราเนี่ยเล่นผิดที่เล่นผิดจังหวะหรือว่าเล่นแบบไม่ระมัดระวังตัวหรือประมาทเกินไปก็อาจจะทำให้เราเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับแต่พูดถึงเรื่องมันจะน่ากลัวถึงขั้นนั้นไหมเวลาเราฝึกเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเราก็ฝึกตามพื้นฐานที่เรามีนะครับคือเมื่อเปรียบเทียบกับกีฬาอื่นๆนะครับเราไม่มีใครที่จะมาเตะฟุตบอลได้ถึงขั้นที่ว่าโอ้ยโอเควันนี้กูอยากเล่นฟุตบอลกูไปคัดเลือกตัวระดับภาคเลยดีกว่ามันก็ไม่มีใครที่จะมาอยู่ๆก็เก่งเลยใช่ไหมยังไงทุกคนก็ต้องหัดพื้นฐานจนแน่นนะครับแล้วค่อยๆสอบไปจนถึงระดับที่ตัวเองเนี่ยใฝ่ฝันเอาไว้นะครับก็คือมันจะเหมือนขั้นบันไดครับหนึ่งปึ๊กปึ๊กสองปึ๊กปึ๊กสามปึ๊กปึ๊กสี่จะมีใครไหมล่ะครับว่าที่ว่าแบบกระโดดข้ามไปแล้วจนถึงสุดเลยอย่างเงี้ยฮะมันไม่ค่อยมีนะครับมันมันเป็นไปได้ยากนะฮะหรือว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับหรือว่าเอาง่ายๆคือแค่อยากเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นได้นะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับผมการตีลังกาเนี่ยอันตรายไหมอันตรายนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรในโลกนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราฝึกผิดวิธีบางคนอาจจะแบบเก่งแล้วนะครับมั่นใจในตัวเองมากนะครับแต่ทำพลาดก็มีเยอะแยะนะครับแต่แบบว่าเออประมาทนะครับแล้วก็เกิดอาการพลาดนะฮะมันก็มีเยอะแยะไปนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับว่าคุณจะเป็น beginner หรือว่าจะเป็น pro นะครับมันมีโอกาสเกิดได้หมดนะครับสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือฝึกพื้นฐานให้แน่นและเตรียมใจมาให้พร้อมนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะบอกคือมีความ สุขหรือว่าสนุกไปกับสิ่งที่เราทำนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะไม่จำเป็นต้องเป็นกีฬาก็ได้นะครับอะไรก็ได้นะครับถ้าเราสนุกกับมันฝึกมันอย่างสม่ำเสมอแล้วก็อยู่กับพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นยิมเบาะทรายนะครับเอาเท่าที่เรามีนะครับที่นอนก็ได้นะครับคือผมฝึกมาแทบจะทุกรูปแบบแล้วยกเว้นอย่างเดียวคือยิมนะครับยิมผมเคยไปที่ยิมเชียงใหม่แค่ครั้งเดียวนะครับตอนนั้น เกือบคอหักนะฮะคือทำลังกาหลังสองรอบนะครับปุ๊บปุ๊บแล้วรอบที่สองมันไม่กลับนะฮะเอาตรงนี้ลงปึ้งนะฮะแต่ไม่ได้โดนคอนะตรงนี้ลงนะครับแล้วมันเลยขอบมานิดหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับคือสาระเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความครบถ้วนมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราก็ไม่ใช่ professional นะครับหรือว่าผมเป็นคนที่ช่างพูดนะครับแต่ว่าการที่จะพูดเนี่ยมันก็ต้องมีข้อมูลเยอะๆใช่ไหมแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะเอาข้อมูลหรือว่าเอาหลักการอะไรมาพูดเยอะจนทำให้ทุกคนเนี่ยงงนะครับเอาเป็นว่าคือพูดกันง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆนะครับเพื่อให้การสื่อสารเนี่ยมันไม่มีการผิดพลาดเนาะแต่ถ้าใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่างงนะครับในสิ่งที่ผมพูดออกไปหรือว่าผมขาดตกบกพร่องยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้หรือว่าถ้าเกิดว่ามีใครตั้งคำถามเนาะแล้วผมไม่เข้าไม่ได้เข้าไปตอบเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไปตอบได้นะครับคือส่วนตัวผมเนี่ยอาจจะชอบตอบในคลิปมากกว่านะครับอาจจะไม่ค่อยชอบไปพิมพ์ตอบในคอมเมนต์เนาะดังนั้นถ้าใครที่ชอบที่จะแบ่งปันความรู้เหมือนกันกับผมนะครับเข้าไปบอกได้นะครับแล้วก็ใครที่สร้างช่องใหม่นะครับเกี่ยวกับการตีลังกาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เนาะที่มันเกี่ยวกับกีฬา extreme นะครับไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ด B-boy นะครับ ฟรีรันนิ่ง TRICKING นะครับเอามาแปะได้นะครับตรงได้ตรงใต้ทุยตรงใต้คลิปนี้นะครับเอามาแปะได้เลยนะครับผมยกเว้นเกมนะครับหรืออะไรก็ตามแต่ที่ไม่เกี่ยวกับกีฬา extreme นะครับก็วันนี้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอ้ยบ๊ายบาย